สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกาชาอีกรอบหนึ่งเป็นครั้งที่สอง <laughs> ซึ่ง อ่า จริงๆก็มันไม่ต้องเปิดแล้วแหละนะครับ แต่ว่า ผมเซียนมากนะครับ เซียนอะไรไม่ใช่อยากได้ตัวละคร <laughs> อยากได้ของที่มันอัพตัวละครนี่แหละ นะครับ ซึ่งโอ้โหตอนเที่ยงตู้ใหม่มาพอดีเลยนะครับ ก็คือเป็นตู้ของเมวิส จริงๆอยากจะเปิดตู้ของน้อง อ่า นายุตะเอาไว้นะครับ แต่ว่า มันเลยเวลามาแล้วอ่ะ ก็คือไม่ทันนะครับ ก็เลยแบบอ่ะ มีอยู่ สามสิบแปด ใบนะครับ ที่ดองมาตั้งแต่ ไอ ดี เปิด ก็เดี๋ยวมาเปิดหน่อยแล้วกันนะครับ อีก ห้าสิบ ใบก็คือได้การันตีแล้วนะครับ ขาดสิบสองใบเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม ซึ่งไอ้ตู้อื่นๆเนี่ยผมได้มาหมดแล้ว นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เออ ได้นาจามาในเลท ได้นาจาในเลทของน้อง อ่า เอริกะ <laughs> แล้วก็เปิดไฮด้าได้มา โอ้ สุดยอดเลย นะ มา เหลือเมวิสตัวเดียวแล้วนะครับในนี้ แล้วเราก็จะชิลไปอีกยาวนะครับ อันนี้กิจกรรมนี้ถึงวันที่สิบแปดก็จะเปลี่ยนตู้ใช่ไหม อ่า ข้อมูลนะตัวละคร ในนี้เนี่ย มันก็จะสลับตัวกันไปเรื่อยๆเนาะ เพิ่มเรทนะครับ ตัวที่ผมอยากได้จริงๆจะเป็น อ่า มีดาโกนิก้านะครับ มีอาร์พีท มีซันเดียนะครับ อ่า อิสกา ก็คือตัวที่ยังไม่มีนั่นแหละ <laughs> ซึ่งไอตัวเกลือเรามีหมดแล้วไงนะครับ อ่า ที่เหลือไอตัวที่ยังไม่มีคือตัวที่เก่งนะ <laughs> ป่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ว่าจะรอดหรือว่า จะไม่รอด อุ้ย แต่ว่า skill น้อง อุ้ย ผมชอบอะ skill ปลาหมึกด้วย ไปฮะ จัดไป ที่เปิดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ผมอยากได้แต้มมาอัพ มาอัพตัวเฉยนะฮะ จะการันตีไหม แต่ แสงขาวมาแบบนี้ อืม คนอัญเชิญก็ขาวเช่นกันนะ อุ้ย ได้สองดาวมาสองตัว โอเคอยู่นะ ปึ๊บ เอมิเลียนะครับ โอ้ ได้โมโมมา ได้โนระ ตัวนะ โนระนี่ตัวเล่น อ่า น้ำแข็ง อ่ะ อีกสี่สิบใบ ขอจริงๆอ่ะ ไม่ขออะไรมากนะ เออ คือ ยังไม่ต้อง ยังไม่ต้องออกก็ได้นะ เอาจริงๆอ่ะ นั่นไง คือกะว่าจะเก็บการันตีเอาไว้ให้ตัวหน้าที่มันดีกว่านี้ไง คือผมแค่อยากเปิดยันเพื่อเอาของ <laughs> โอ้โห โอ้โห มาสองตัว อืม ทุกคนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหมั่นไส้นะครับ อย่าเพิ่งหมั่นไส้ อะไรอะ อาซากิ อ๋อ โอเค ตกใจ ตกใจ ตัวใหม่นะครับ ได้สองดาวตัวใหม่มา โอเคอยู่ มารู้ๆนะฮะ
ハルです。
มารู้ซ้ำ โอเคอยู่ ตัวอะไรอะ ตัวใหม่ปะ
ポールボックス所属
ซันเดีย เฮ้ย มาว่ะ
魔法とエーテル工学の研究のために
ในที่สุด
しばしあなた方の行動を封印させていただきますね。
ก็เหลือดาโกนิก้าแล้วทีมในฝันผม จะได้ลองเล่นแล้วนะครับ ทีม debuff สถานะ จัดไป
戦慄の森。
อีกตัวหนึ่งนี้อาจจะซ้ำก็ได้เนาะ ถ้าหากว่าอีกตัวหนึ่งเป็นอาร์พีทเป็นดาโกนิก้า อาร์พีทดาโกนิก้า อีสกานี่คือบอกเลยนะว่าเฮมาก
なんか民族の
เออ แต่ว่ามันได้ซ้ำมันก็ถือว่าเป็นของแถมอะเนาะ ผมก็ไม่ซีเรียส
聖ローズマリー学院
เมวิสเหรอ
図書館管理人のメイビスです。
โอเค ก็เป็นตัวใน raid พอดีเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาห่วงตู้
すみません。
โอเคนะ
お話しするのはあまり得意じゃなくて。
เยี่ยมเลยฮะ ถามว่าได้เมวิสมาเสียใจไหมไม่นะครับ เพราะว่า คือเพราะว่าอะไร จะ จะเพราะว่าอะไรล่ะ ไม่มีอะไรเลย ก็คือเอาง่ายๆนะ คือน้องเมวิสเนี่ย
お兄さんって大
อธิบายให้ฟังนะครับว่าน้องเก่งยังไงนะครับ คือในด่านบอสบางด่านนะ ที่อ่าปกติผมจะใช้อ่าแพทริเซียใช่ไหม
喧嘩を組んで
ซึ่งเป็นตัวสาย buff ทีมเรา
よろしくお願いします。
นะครับ น้องจะเป็นสายสนับสนุน ก็คือสนับสนุนด้านต่างๆ ด้าน damage ด้านเกราะ ด้าน heal อะไรเงี้ย ร่างล้างสถานะ get ปะ เอาง่ายๆน้องเป็นเหมือนฝั่งแสง ส่วนเมวิสเนี่ยเป็นเหมือนฝั่งมืดนะครับ ซึ่งมีความสามารถที่จะครอบคลุมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นความสามารถที่ไปฉุดอีกฝ่ายลงนะครับ ส่วนแพทริเซียเนี่ยเป็นตัวที่เหมือนกับว่าดึงฝั่งเราขึ้น ก็คือให้เก่งขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไปฉุดอีกฝ่ายลงนะครับ skill นี้เพิ่มเกรดนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สุ่มเพิ่มเกรดเพื่อน skill นี้ลบ buff อีกฝ่าย ซึ่ง buff อันนี้แหละ ที่มันจะไปลบล้าง buff พวกอ่า พวกโล่ พวกพลังป้องกัน พวก damage อะไรเงี้ยของบอส buff ต่างๆ ให้มันหายไปนะฮะ buff สำคัญสำคัญของบอส แล้วก็ ulti นะครับ ก็จะมีอัมพาตด้วยมี ซี ซี ด้วยนะครับทำให้อีกฝ่ายใช้ skill แบบรั่วได้นะครับ ส่วน passive เนี่ยก็คือล้างสถานะนะครับ ตอนที่ใช้ skill อะไรก็ตาม ก็จะสุ่มล้างสถานะผิดปกติให้กับพันธมิตรสองอย่าง ถือว่าดีนะครับ เอาไว้ใช้บางสถานการณ์ได้ เวลาตีบอสอะไรเงี้ย น้องอาจจะเป็นตัวที่เอาไว้ตีบอสล้าง buff อ่า ลบ buff บอสอะไรเงี้ยนะครับ เวลาเจอบอสแรงมากๆ หรืออึดมากๆนะครับ ประมาณนี้ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าถามว่าตัวละครทีมผมมีสามดาวกี่ตัวนะครับ ก็ โอ้โห หนึ่งตัวนะครับ ตัวสามดาวแท้นะหนึ่งตัว สอง เออร์ชูล่า สาม เมวิส สี่ นาจา ห้า แพทริเซีย หก ซิลเวีย เจ็ด นางิ แปด ยูเลีย เก้า ซันเดีย สิบ ลิซ่า นะครับ สิบเอ็ด มิคาเอล่า สิบสอง เอริกะ นะครับ ที่เหลือเป็นตัวแจกนะ อ่า โมนาร่าเป็น สิบสอง หรือ สิบสาม นั่นแหละนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวแจกฟรีนะครับ แล้วก็อัพดาวตามด่านนะครับ ไม่มีอะไร ประมาณนี้นะฮะ เป็นไง ไอ ดี เหมือนจะ เหมือนจะเกลือนะครับ แต่ก็ไม่เกลือ
ここで提示されたミッションをこなすことで
นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้
報酬が受け取れますよ。
อย่าว่ากันนะ แต่ดวงมันดีจริงๆนะครับ
善行を積み重ねて。
กะว่าจะไปแล้วเชียร์ แต่ผมเหลือไปเห็น สิบแปด ใบ สิบแปด ใบ ตรงนี้ขอหน่อยละกัน ได้ไหม เปิดเล่นๆ เปิดเล่นๆนะครับ คืออยาก มันอยากได้ของอัพจริงๆ ไม่ใช่อะไรหรอก เออ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะได้หรือไม่ได้ตัวอะไรนะ คือมันแค่อยากได้ของอัพ เก็ตไหม ข้ามเลย อู้ ได้สี่ดาว เอ้ย ได้สองดาวมา สี่ตัว ก็ถือว่าไม่แย่นะ
狼族
เออ น่าจะได้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ แต้มนะครับ ใช่ไหม สี่สิบ แต้ม โอ้โห อิ่มๆนะครับ อิ่มๆ แล้วก็เปิดอันนี้ปุ๊บ เราจะใช้อีก สองร้อยสี่สิบ เพชร เออ ก็น่าสนใจนะ อ่ะ จัดไปครับ สักหน่อย อย่างน้อยการันตีตรงนี้มันจะเก็บเอาไว้เรื่อยๆเนาะ เพราะงั้นเนี่ย ก็ไปปล่อยไปเถอะนะฮะ โอเค ถึงแม้จะไม่ ไม่ได้ไม่ออกก็ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียส อู้ ได้มาสาม ถือว่า ถือว่าดวงเรามาอยู่นะ อืม ได้อยู่นะ โอเค ได้ตัวซ้ำด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับ จบแล้ว สำหรับตู้กัน อ่า การันตีทั้งหมดเนี่ย ก็คือเหมามาได้หมดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไว้เราเจอตู้หน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า